ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรู้ใครรานแล้วเป็นไม่ได้
กราบสวัสดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมจะนำเหรียญหลวงปู่พริ้งวัดบางประกอก ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มาให้ชมกัน
อยู่หรือตายจะร้ายหรือดีไม่เคยนายหนี้
เป็นเหรียญที่แจกในงานฌาปนกิจศพพระราชทานเพลิงศพว่าวีรบุรุษนักบินเจ้าเวหาของไทย
เก่งกล้าทุกคน แต่แปลก
ที่ ขึ้นไป ประจันบานกับเครื่องบินของประเทศฝรั่งเศส นักบินท่านนั้นก็สุดท้ายก็ได้เสียชีวิตลง มีชื่อว่า นาวาตรีสานิตนวลมณี
มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยว
และนายทหารอีกหลายคน โดยมีจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้เดินนำศพขึ้นเมรุมาตรในการเผา ในครั้งนั้น
ตามองหาสาวใด
เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ที่มีการปลอมแปลงกันมาก เพราะหายาก แต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูให้อย่างง่าย เพราะว่าเหรียญของหลวงปู่ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกศาหลวงปู่ เพราะปกติหลวงปู่ท่านจะสร้างแต่พระเนื้อยาเป็นพระคง เป็นพระตอง พระไพตองนะครับ ในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ประชาชนบริเวณ แถว ดาวคะนองจอมทองบุคโลไปถึงบางประกอกแถวนั้นก็จะไปอาศัยวัดบางประกอกในการ หลบระเบิดจากสงครามโลกครั้งที่สองที่ฝ่ายสัมพันธมิตรเอามาทิ้ง ถล่มญี่ปุ่นที่มา เอาประเทศไทยเป็น ทางผ่านไปประเทศพม่าในการสร้าง ทางรถไฟสายมรณะขณะนั้นก็นำ พวกเฉลยศึกเป็นทั้งชาวอังกฤษ ออสเตรเลียแล้วก็พวก อินเดียมาเป็น แรงงานในการสร้างทางรถไฟสายมรณะนั้น ก็ทำให้มีคนตายมากมายมหาศาล อันนี้ก็เป็น วงล้อมของวัดบางประกอกนะฮะที่หลบระเบิดกันสมัยนั้น อันนี้เป็นพระไพตองของหลวงปู่พริ้งท่านนะครับ อันนี้เป็นภาพของนาวาตรี สานิตนวลมณีนะครับวีรบุรุษผู้กล้าของกองทัพอากาศไทย นี่คือทหารฝรั่งเศสที่ถูกทหารไทยจับนะในครั้งนั้นนะพ่ายแพ้นะครับทหารฝรั่งเศสพ่ายแพ้กับทหารไทยอย่างราบคาบ นี่ครับเป็นวีรบุรุษนักรบของไทย สานิต นวลมณี
ไตรรงค์พื้นใหญ่
วันนี้ผมจะนำเหรียญหลวงปู่พริ้งรุ่นนี้มา ให้ชมอย่างละเอียดเป็นรุ่นเกศาหลวงปู่ที่ค่อนข้างเนี่ยปลอมแปลงยากถ้าหากว่าได้เห็นนะครับเพราะว่าเป็น เหรียญที่หายากมาก มีกัน น้อยมากนะครับ มันมีวิธีดูนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้อย่างละเอียดละออเลยนะครับ
ไม่เป็น
อันนี้ก็เป็นแฮงก้าจีวรนะครับ คล้ายๆแฮงก้านะครับ เริ่มต้นจากห่วงบริเวณห่วงบนเลยนะครับ เห็นไหมฮะจะเห็นเส้นพระเกศาเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ ก็ จะมี เห็นไหมฮะเป็นเส้นลงมาเต็มไปหมดนะครับ
มันอยากมันเข็นอยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน
อันนี้ใบหน้านะครับ
มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหม
มองเห็นไหมครับว่า ดวงตานะครับ สังเกตให้ดีนะครับใบหูจะคมนะครับ เนื้อเนี่ยเป็น เนื้อทองแดงผสมนะครับ
ไปขี่เครื่องบินกับพี่
แล้วเพราะงั้นจะมีความสวยงามก็คือเป็นเนื้อสำริดทองแดงนะครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีคือเนื้อสำริดเนี่ยจะมีการผสม โลหะหลายชนิดเข้าไปก็จะทำให้เกิดสีสนิมขึ้นมานี่ครับจะเกิดเป็นสีฟ้าคราม สวยงามนะฮะถ้าเราขยายส่องเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นความงามประกายของ โลหะนะครับเป็น เป็นละอองเงินละอองทองนะฮะ แล้วก็เป็น
ทำไมน
เห็นไหมฮะเป็นละอองเล็กๆสวยงามนะครับกระจายทั่ว
สาวสาวเดินเดี่ยวจะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น
พื้นเหรียญนะครับจะเป็นลายเส้นผมนะครับเป็นเส้นเกศาของปู่นะครับ
มอง
นะฮะลงมาก็จะเป็นนะฮะ
ใด จะมีบ้างไหม
คือตัวอักษรฟอนต์ทุกอย่างนะครับถ้าให้เราสังเกตเนี่ยคมนะครับ คมกริบนะฮะแล้วภายในก็จะเป็นกราฟิกที่สวยงามนะครับ
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามไร
นะฮะอันนี้เครื่องบินนะครับดูดีๆเดี๋ยวผมจะ พลิกอีกด้านหนึ่งให้ดู ก็คือเครื่องบินฝรั่งเศสนั่นแหละที่มันตก
ปกป้องฟ้าไทยไตรรงค์
นะฮะใบหน้าหลวงปู่นะครับดูดีๆนะครับปาก ผมจะไม่ชี้ว่าเป็นตำหนงตำหนิอะไรเพราะว่าทุกอย่างงดงามนะครับให้จดจำเองแล้วกันนะครับ ใบหูนะฮะคมกริบเลยนะครับ สองข้าง จมูกนะครับ คมนะครับ
เก่งกล้าทุกคน แต่แปลกพี่คนจีบสาวไม่
ลงมาถึงจีวรนะฮะดูริ้วจีวรเนี่ยตรงบริเวณนี้จีวรจะคมนะฮะตรง สังกติตรงนี้จะคมนะฮะบริเวณนี้แล้วก็ บริเวณริ้วจีวรนะฮะสังเกตดีๆ
มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวจะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น
พื้นเหรียญนะฮะจะมีความสวยงามนะครับอันนี้เป็นทองนะครับ
มองส่งสายตามองหา
เนื้อสำริดนวโลหะเนี่ยถ้า เวลามีอายุมากๆเนี่ยก็จะสำแดง ขุมสนิมออกมาให้เราได้มองเห็นกัน
ขอร้องยุพิน ไปขี่เครื่องบินกับพี่เอามา
สวยงามนะครับ อักษร ศิลาจารย์ นะฮะจำฟอนต์นะครับ ของปลอมจะทำยากนะครับเลียนแบบยากมาก ทั้งพื้นเหรียญที่เป็นลายเป็นเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ แล้วก็ความคมชัดนะฮะ ของฟอนต์ นะฮะแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของ ของฟอนต์นะฮะที่เราสังเกตที่เราดูนะฮะเพราะงั้น จะ ยากนะฮะที่จะปลอมแปลงนะครับ
เกี่ยวไม่เป็นจีบสาว
อันนี้คำว่าพริ้ง นะฮะ น้ำเงินแดงขาวนะฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของ อ่านะฮะประเทศที่เครื่องบินโดนเรายิงตกนะครับของเศสนี่เอง
มีบ้างไหม
ไก่
มีใจรักไม่สูญสิ้น
อันนี้ฮะอันนี้ด้านซ้ายของเหรียญนะครับผมพลิกให้ดูจะได้มองเห็นง่ายขึ้นนะครับชัดเจนขึ้นนะฮะคำว่าพระครูนะครับนะฮะ ดูธรรมชาตินะครับนะจะมีความคมนะฮะมี อ่า มีการเว้นช่องไฟนิดๆเอาไว้นะฮะเป็น เรียกว่าเป็นยันต่อสำหรับดัก นะฮะดัก พวกที่ก๊อป เอาไปปั๊มเอาไปพิมพ์ใหม่เอาไปปั๊มใหม่นะครับ
เถิดไว้สูงล้น จะอยู่
ฟอนต์นะฮะสังเกตฟอนต์จะมีความงดงามของสีของสนิม จากภายในนะฮะที่ออกมาเป็นสีสันต่างๆในสวยงามนะคมชัด
อากาศสามารถวิชาเก่งกล้าทุก
นะคำว่าวิสุทธินะฮะ
คนจีบสาวไม่เป็น
นะฮะฟอนต์จะสูงนะครับเป็นเป็นขอบนะฮะขอบมีขอบสูงนะฮะทุกตัวนะครับ ฟอนต์จะไม่จมไม่ไม่ไม่มนไม่กลมนะฮะสังเกตดีๆนะครับแต่ก็จะมีบ้างแต่ว่าทุกสิ่งที่ทุกๆส่วนนะฮะที่ดูแล้วก็จะเป็นเป็นบ่าเป็นคมเป็นอะไรหมดนะนี่ฮะบางส่วนที่เป็นมนก็จะมีบ้างนะครับ คือ ดูไม่ยากนะฮะ สังเกตนะฮะ จะเป็นมุมชัดเจนนะเป็นมุมเป็นเหลี่ยมสีสันภายในของสำริดจะแสดงออกมาให้เห็นชัดเจนนะเพราะว่าเหรียญอายุแปดสิบกว่าปีก็ ถือว่าอายุมากทีเดียวนะครับ ใกล้จะร้อยปีละ อันนี้สังเกตดูอ่าผม มาให้ดูทางจีวรด้านซ้ายมือนะครับ ของหลวงปู่นะครับ วันนี้วันที่เจ็ดมีนาก็เป็นวันกองทัพอากาศแปดสิบแปดปีกองทัพอากาศนะครับ มือของหลวงปู่มันได้ยินเสียงเครื่องบินจะบิน มือของหลวงปู่นี่ก็เห็นไหมฮะจะชัดเจนนะฮะลงมา
ทัพบกทัพเรือตำ
วันนี้กองบินสี่สิบเอ็ดก็มีการ บินกัน
นอลูกทัพฟ้า
วันแปดสิบแปดปีเออแปดสิบแปดปีของกองทัพอากาศไทยนะ
สาวสาวเดินเดี่ยวจะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็นจีบ
สวยนะครับคมชัดนะครับดูนะฮะจะเป็น ยานต่อเป็นร่องรอยการแกะพิมพ์ที่ปรมาจารย์โบราณโบราณเนี่ยท่าน
จะมีบ้างไหม
เป็นฝีมือที่อัศจรรย์พันลึกมากจนไม่เข้าใจนะครับว่าท่าน ทำขึ้นมาได้อย่างไรนะฮะน่าดูนะสวยงามมากนะ
ไกลสุด
มือนะครับมือท่านจะคมชัดเลยนะครับ
แผ่นดินสยาม
นะฮะเครื่องบินนะครับ
รานแล้วเป็นไม่ได้
มีถ้าเราเล่นพระสมพระชอบ พระนี่เราต้องเป็นผู้ที่นักสังเกตแล้วก็เป็น นักศิลปะในการมองภาพให้ออกนะครับ ต้องตาไม่บอดสีเลยนะครับเราต้องสามารถเข้าใจเรื่องศิลปะก็จะยิ่งเข้าใจเรื่องการ สร้างพระเครื่องนะครับว่าโบราณกาลท่านประสิทธิ์ประสาทอะไรไว้บ้างในพระเครื่องนะครับเห็นไหมฮะดูนะครับตะเข็บข้างของมือนะครับ
แปลกพี่คนจีบสาวไม่เป็น
ดูจีวรนะฮะคมชัดขนาดนี้นะฮะดูนะครับ
เรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูก
นะข้างในมีกราฟิก สวยนะครับ
ยากเย็น
เป็นรูปเด็ก
เห็นสาวๆเดินเดี่ยวจะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็นจีบสาวมันยากมันเข็น
จีวรจะคมนะฮะคมชัดมาก นะฮะ
มองส่งสายตามองหาสาว
สวยนะฮะเทวดา
จะมีบ้างไหม
สี
ที่ใจรักไม่สูญสิ้น
คือศิลปะบนพระเครื่องนี้เป็น สุดยอดของศิลปะของโลกแล้วนะครับ ฝรั่ง เทียบไม่ติดแน่นอนนะครับ
ไหม
นะข้างมือนะครับข้างแขนนะครับ ก็จะเป็นสันแนวนะฮะ ไล่ลงมาจน ข้างล่างแล้วนะครับ นะฮะ บริเวณฐานด้านล่างของหลวงปู่นะครับ
เขาอวดเรื่อง
ให้เราสังเกตนะครับคมชัด
ทำไมน้อลูกทัพฟ้า
ถ้าขยายเข้าไปส่องจะเห็นคล้ายๆเป็นกราฟิกรูปคนนะครับ เห็นไหมฮะ
จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็นจีบสาวมันยากมันเข็นอยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน
สวยงามนะครับ
มองส่ง
เหมือนภาพติดฝาผนังนะครับ
จะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สูญ
นะฮะในภาพคนเดิน
ลูกทัพ
คำว่าพอ พอสอ สวยงามนะครับ
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสี
พอสอนะฮะ
สยามไร
ดูกันชัดๆนะครับ
เป็นไม่ได้
นั่นๆมีแอบอยู่นี่
ทหารอากาศองอาจขนอ
นั่นคือสี่
ฟ้าไทยไกลรงพื้นใหญ่
พระแท้เนี่ยจะมีศิลปะที่ลับลึกลับซับซ้อนแล้วก็สวยงามนะครับ
จะร้ายหรือ
ถ้าเราเป็นคนชอบศิลปะเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอน
ที่ไว้เป็นเบื้องต้น ลูกทัพอากาศสามารถวิชาเก่งกล้า
เป็นศิลปะที่
แต่แปลกที่คนจีบ
สร้างอยู่บนโลหะ ทนทานกว่าผ้าใบหลายร้อยหลายพันเท่า
ตรวจ
เมื่อเก่าลงก็ยิ่งงดงามสวยงามเพราะว่าสนิมจะออกสีสันออกมาให้ชมกัน
หาแฟน
นี่คือ
มองเห็นสาวๆเดิน
เสน่ห์ของพระเครื่องเมืองไทย ของพระเหรียญที่หลายคน
อยาก
กำลังเข้าใจแล้วก็กำลังหันเข้ามาสนใจ
มอง
สะสมกัน
หาสาวใด จะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น
สวยงามนะครับ
ลูกทัพอากาศขาดรักพนอขอร้องยุพินไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม
นักบินนะครับ ด้านหลังนะครับ เมื่อกี้เป็นห่วงด้านหลังนะครับ
ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็นมองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวจะเกี่ยวก็เกี่ยว
คำว่าพุทธนะครับ
จีบสาวมันยากมันเข็นอยากเย็นกว่าขับเครื่อง
ฟอนต์ถ้าเราดู ความคมชัดจะมีความคมชัดมากนะครับ
จะมีบ้าง
เป็นลายอันนี้ อันนี้กลมนะฮะอันนี้เป็นแบนลายคือเป็นศิลปะที่ ปรมาจารย์โบราณโบราณท่านแกะพิมพ์วางยาไว้ได้อย่างงดงามที่สุด เหมือนโก
ไลสุด
อันนี้เลื่อนลงมานะครับ
ครามแผ่นดิน
เป็น
ใครรู้ใครรานเล็
พุทธรูปนะครับอยู่ด้านหลังนะครับนี่เป็น พระเกศมาลีนะครับ
การองอาจ
ผมขยายดูอย่างคมชัดนะครับ สวยงามนะครับ
รงพื้นยา
บริเวณนี้ก็เป็นสนิมเหล็กก็จะออกเป็นสีแดงนะครับ สนิมเหล็กก็จะเป็นสีแดงสนิม สังกะสีเป็นสีขาวนะครับสีสนิมทองแดงก็จะเป็นสีเขียว สนิม สุรายหรือว่า เจ้าน้ำเงินก็จะเป็น สีครามนะครับเรียกว่าเป็น สนิมหยกสนิมครามนะครับ นะ สนิมหยกสนิมครามนี่ ที่เรามองเห็นได้เลยนะครับ
ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟน
เลื่อนลงมาจะเห็น
เห็นสาวๆเดินเดียว
เส้น
ก็เกี่ยวไม่เป็น
เรียกว่าเป็นพระโมลีนี่เป็นเป็นเม็ดเลยนะครับ
เย็นกว่าขับเครื่องบิน
นะจะคมชัดและเป็นเม็ดชัดเจนนะฮะไม่เลอะเทอะนะครับ
เอาใด
เลื่อนลงมาก็เป็นบริเวณดวงตานะฮะเป็นคิ้วนะครับ มีเปลือกตานะครับแล้วก็เป็น ลูกตานะครับชัดเจนนะครับต้องขยายส่องเข้าไป นะฮะใบหู ดูต่อไปนะครับ ขยายให้ดูนะครับหนึ่งชัดเจนนะครับนี่ สวยงามคมชัดลึกนะครับบริเวณใบหูเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ พระแท้ต้องขยายเข้าไปให้เห็นอนูภายในเลยนะครับ ก็จะเห็นความชัดเจนว่าเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับ
เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา
ราคาพูดกันเป็นล้านนะครับจะมาซีซัวกันนี่ลำบากทีเดียวนะฮะ เงินทอง ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับ
จีบสาวมันยาก
ดูเส้นจีวรนะคมกริบเลยนะครับ
เครื่องบิน มองส่งสายตามอง
ฝั่งขวานะฮะจีวรริ้วจีวรฝั่งขวาขององค์พระพุทธรูปด้านหลังนะฮะ ก็จะมีเส้นคมนะฮะระหว่างช่องจีวรต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ เส้นคมกริบเลยนะครับ
ไลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามเป็น
นะฮะระหว่างจีวรเส้นด้านบนนะก็จะมีเส้นคมนะครับ ประกบขึ้นไปนะฮะวิ่งขึ้นไปมาเจอกันตรงนี้นะครับ นะฮะขึ้นมาเป็นสันแล้วก็เป็นเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ
ไตรรงพื้นใหญ่
ความละเอียดอ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องดูพิจารณานะครับ ว่าของปลอมเนี่ยเขาทำยังไงแล้วของแท้ทำยังไง ยังไงก็ปลอมไม่ได้นะครับเพราะความละเอียดเหล่านี้เป็น ศิลปะขั้นสูงของ ปรมาจารย์โบราณโบราณนะฮะที่ท่านแกะพิมพ์
มีคนจีบสาวไม่
ต้องมีครูบาอาจารย์นะครับ พวกที่ทำปลอมไปเรื่อยระวังจะปวดท้อง เสียชีวิต
นักหนา ทำไมน้อลูก
คมนะครับ
จึงหาแฟนได้ยากเย็น
เพราะว่าอาจารย์ครูบาอาจารย์ถ้าครูแรงเนี่ยต้องระวังนะครับ
ก็เกี่ยวไม่
อย่างเหรียญหลวงปู่พริ้งเนี่ย
มันแค่
เส้นเกศาเนี่ยไม่ค่อยมีคนกล้าปลอมแปลงเพราะว่า ครูท่านแรงมาก
มองส่งสายตาม
นะฮะสวยนะครับ ตัวอักขระแต่ละตัวนะฮะชัดเจนนะฮะ โมนะฮะคมนะครับ เห็นไหมฮะปลายจะคมทั้งสองด้านเลยคมกริบนะ
ขอร้องยุพิน ไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม
เหรียญแท้เนี่ยนะฮะถ้าเรายิ่งขยายเรายิ่งเห็นความชัดเจนอยู่ภายในนะฮะ เรียกว่าคมในฝักเลยนะครับเนี่ย ดูขอบเหรียญนะครับ
ทับบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรือ
ประกายทองประกายเงินงดงามมากเลยนะครับ
นอลูกทัพฟ้า
ยิ่งเราขยายเรายิ่งเห็นนะครับ
เกี่ยวไม่เป็นจีบสาวมันยากมันเข็นอยากเย็น
อันนี้ให้ดูจีวรด้านขวาของพระพุทธรูปนะครับ จะเห็น เส้น เล็กละเอียดมากเลยนะเล็กมากเลยเส้นนี้
ใครหนอมีใจ
ต้องใช้แว่นขยาย ส่องดูนะครับ สิบเอ็กซ์ ก็มองเห็นครับ นะความละเอียดที่ ที่วางเอาไว้นะครับเส้นเล็กๆละเอียดมาก
ไล่สุดสายตาขอบฟ้าสี
ตามลงมาที่มือสวยงามมากนะครับ
ใครรู้ใครรานแล้วเป็น
มีกราฟิกนะครับด้านหลัง
ทหารอากาศองอาจขนองปกป้องฟ้าไทยไตรรงพื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น จะอยู่หรือตายจะรัก
ริ้วจีวรด้านล่างนะฮะก็ดูนะครับสวยงามนะครับ คมนะครับต้องคมนะครับ
เป็นเบื้องต้น
มีกราฟิกเลยนะ
ลูกทัพอากาศสามารถวิชาเก่งกล้าทุกคน แต่แปลกพี่คนจีบสาวไม่เป็น
ชัดไหมครับ งดงามนะครับ
บกทัพเรือ
นี่คือเสน่ห์ของพระเครื่องเมืองไทยที่บุรพนาบุรพนาจารย์เนี่ยคณาจารย์ที่สร้างเอาไว้นะ
ยาก
สวยงามงดงามมากเลยนะครับ
สาวเดินดี
เห็นไหม
เกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็นจีบสาวมันยากมันเข็นอยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น ลูกทัพอากาศขาดรักพนอขอร้องยุพินไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม
ดูแก้มนะฮะแก้มพุทธรูป ขยายเข้าไปนะฮะสวยงามมากนะฮะประกายเงินประกายทองนะ อันนี้เป็นจีวรนะฮะ ผมขยายให้ดูเส้นจีวรชัดเจนนะครับ
ทัพบกทัพเรือตำรวจเขา
ไล่จนมาถึงมือเลยนะครับ
ทำไมน้อลูกทัพฟ้าจึงหาแฟนได้ยากเย็นมองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวจะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น
จีวรสองเส้นล่างนะฮะสังเกตดีๆนะฮะเส้นคมมากนะฮะ
ว่าขับเครื่องบิน มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สู้
เส้นเทวดานะครับ
ลูกทัพ ไล่สุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรู้ใครรานแล้วเป็นไม่ได้ ทหารอากาศองอาจขนองปกป้องฟ้าไทยไตรรงพื้นใหญ่เทิดไว้สุด
สังเกตให้ดีนะฮะจะเป็นริ้วของ อ่าริ้วรอยนะฮะของ โลหะนะฮะที่จะออกสีเป็นสีเขียวนะครับสวยงามมากนะ
ไว้เป็นเบื้องต้น
บริเวณฐานพระพุทธรูปนะครับสวยงามทีเดียว
สามารถวิ ชาเก่งกล้าทุกคน
ทหารกล้า
คนจีบสาวไม่เป็น ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็นมองเห็น
เห็นไหมฮะอะไร
เดินดี
กราฟิกเป็นรูปตำรวจนะฮะ
ไม่เป็นจีบสาว
ถ้าเรามอง ภาพศิลปะบ่อยๆนะครับเราจะเข้าใจแล้วก็มองเห็น เป็นความเป็นกำไรนะของ นัก
จะมี
เสพศิลป์นะครับ
ใครหนอมีใจรักไม่สูญ
นะฮะสวยไหมฮะ
ลูกทัพ
เป็นภาพสามมิติที่โบราณโบราณท่านสร้างไว้เป็น ขนาด เล็กมากนะฮะขนาดเล็กมากนะครับนี่ผมใช้กล้องขนาด กำลังขยายสูงนะจึงมองเห็นนะ เห็นไหมครับ เป็นความอัศจรรย์ของ พระเดชพระคุณบรม บุรพาจารย์คณาจารย์โบราณโบราณนะฮะที่ท่านได้ สรรสร้างเอาไว้ให้พวกเราได้ ชมกันนะเป็นมรดกของประเทศไทยนะ ของคนไทยของพวกเรานะ ที่ เราจะต้องได้เข้าใจแล้วก็พบนะฮะก่อนที่ฝรั่งจะเอาไปหมดนะครับ
ทำไมน้อลูกทัพ
เป็นสิ่งที่หายากนะครับศิลปะแบบนี้
มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวจะเกี่ยว
ขนาดเล็กมากนะครับเห็นไหม
จีบสาวมันยากมัน
ขนาดเล็กมากเป็นอนูเลยนะฮะเนี่ยแต่ท่านสร้างขึ้นมาด้วยความอัศจรรย์จริงๆนะแบบนั้น สวยงามมาก
ตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น ลูกทัพ
บางครั้งถ้าผมเลื่อนเร็วก็เบรกแล้วก็ดูได้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นมือถือสามารถจะใช้นิ้วขยาย ส่องดูได้นะครับให้ลึกเข้าไปอีกได้ขยายใหญ่ขึ้นมาอีกได้
สายตาขอบฟ้าสีคราม
นะเส้นพระเกศาเส้นเกศาของปู่นะฮะ ผมจะเรียกเต็มเลยนะครับว่าเป็นเกศาเลยนะครับเพราะผมเคารพครับ
ทหารอากาศองอาจขนองปกป้องฟ้าไทยไตรรงพื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น จะอยู่หรือตายจะร้ายหรือดี
งดงามนะครับ
นายนี่
คำว่าพริ้งนะครับ
ชีวิตยอมพลีไว้เป็นเบื้องต้น ลูกทัพอากาศสามารถวิชาเก่งกล้าทุกคน แต่แปลกที่คนจีบสาวไม่เป็น
ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นจีวรหรือจีวรของพระพุทธรูปด้านหลังนะ
เรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น
ยิ่งขยายเข้าไปยิ่งสวยงามนะครับ
จะเกี่ยว ก็เกี่ยวไม่เป็น จีบสาวมันยากมันเข็น อยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหม ใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น ลูกทัพอากาศขาดรักพนอ ขอร้องยุพิน ไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม
ครับก็มีเท่านี้นะครับก็ วิธีดูแบบ ง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับก็ เหรียญหลวงปู่พริ้ง ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำสวัสดีครับผมสวัสดีครับ